อืม
โอเคนะครับ สวัสดีครับ
อืม
อันนี้ผมใช้เฟกหน่อยนะครับ
หน้าหวานเชียว
<laughs> อันนี้คือการทดลองโอ้หกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเช็ดมือก่อน
อ่าเช็ดมือก่อนจะทดลองอะไรโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยสิ
โอ้ โอเคนะครับ
อืม
อันนี้นะครับ
อืม อันนี้คืออะไรอธิบาย
เดี๋ยวเอากล้องโชว์ด้านล่างหน่อยนะ
อืม
คุณทุกคนดูนะ
อืม
นี่คือสารที่เราทำไปเมื่อ อันนี้เรามาทำเอ่ออะไรดี เออมามา
อธิบาย
ก็คือเราจะมาทำสีเต้นระบำกันนะครับ
สีเต้นระบำ
หนึ่งก็คือเตรียมสีผสมอาหารหลากสีนะครับ จะเอาเป็นเข็มฉีด ต่อไปก็จะเอาเป็นเข็มฉีดยาหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ
อืม
ก็คืออย่างเช่นสลิงอันนี้ผมเอาของ
อืม
ของของสัตว์ผมมานะครับ
อืม
แล้วก็นมอะไรก็ได้นะครับ นม
อืม เอาให้เห็นหน้าคนไลฟ์หน่อยเอา
แล้วก็เลื่อนลงหน่อยครับ เลื่อนลงหน่อย โอเคนะครับ เท่านี้นะครับ
อืม เราจะเห็นหน้าตาคนไลฟ์ไหมเนี่ย
แล้วทีนี้เราก็เราก็ใช้ cotton bud นะครับ
คุณสมบัติมาทำอะไร
ซันไลท์นะครับ น้ำเปล่าด้วยนะครับ แล้วก็
อืม
ถาดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเลยนะครับ
อืม อ่ะ
เริ่มจากขั้นตอนแรกนะครับ เทนมนะครับ เทนม
เทนมลง
นี่นะครับนม อันนี้คือจานนะครับ
อืม อืม
คนที่สามคนแล้ว เทให้มันทั่วๆหน่อยนะครับ
เท อืม
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ
อืม เทนมลงไป
ให้มันทั่วถึงด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ สีอะไรก็ได้นะ คุณผู้ชม โอ้ย
สีอะไรก็ได้
โอ้ย เปิดยากจัง คุณพ่อเปิดให้หน่อย
คุณพ่อเปิดให้หน่อย อ่ะ คุณพ่อเปิด อืม โอเค อ่า มีฝานะ ครับ
อันนี้ครับใช้สารนะครับแป๊บนึงผมเรียกว่าสารนะแต่มันเป็นสีผสมอาหารนะ มันเรียกว่าสารอย่างหนึ่งนะครับ
อืม เป็นสสารอย่างหนึ่ง
โอเคนะครับ แล้วก็ แล้วก็จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็สลิงขึ้นมา
ดูดขึ้นมา อืม
ดูนะครับ นี่ยังเป็นนมเปล่านะครับ อันนี้นมเปล่า
อืม
โอเคนะครับ
หยดลงไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กระจายนะครับ
อืม
แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงาม
อืมก็จะเป็นเหมือนกับอะไร เหมือนเขาเรียกอะไร สีเต้นระบำ ก็จะเป็นลวดลายสวยงามใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นลายอะไร
ลวดลายอะไรก็ได้นะครับ ที่เราคิดว่ามันจะเป็นนะ
อื ม ลายเหมือนลายไทยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเราก็
อืม
ล้างก่อนนะ
เอาล้าง ไม่ถึงจะเอาสีใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เอาอันนี้ใช้สีอะไรทีนี้
สีชมพู
สีชมพ
ชมพูของวินเนอร์ครับ
ู ต่อไปเป็นสีชมพูนะ
โอเคครับ
อ่าโอเค
อันนี้ก็สีชมพูนะ
เอาทดลองดู ฟึบ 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 ฟึบ
เดี๋ยวเรารอหน่อยนะครับ
โอ้ มันจะเต้นระบำยังไงเนี่ย เพราะเขาเต้นแบบ หมายถึงว่ามันก็ดิ้นไปดิ้นมา
โอเคนะครับยัง
อ๋อ คุณต้นคนบัตรมาทำอะไร
คนก่อนนะครับ
คนเอามาคน คนคนคน
ถ้าคุณอยากให้สวยงามก็ต้องคนนะครับ
คน คน คน
แล้วก็หวังว่าผมจะไม่ซวยนะ แล้วก็ใช้ cotton bud อันนี้นะครับ จุ่มซันไลท์นะครับ
จุ่มสั้นไหลอ่า เอาเชิญ จุ่มสไลด์ลงไปนะ
แล้วก็ดูนะครับ
โอ้
เฮ้
อู้มันจะเป็นยังไงมันจะเหมือนจะมันจะวิ่งออกจากนี่นะ
ใช่ครับมันจะวิ่งหนีสไลด์เพราะว่าสไลด์ทำปฏิกิริยากันนะครับ
อื ม เออทำกิริยายังไง
โดยการที่สไลด์น่ะจะไป
อืม
ทำอะไรบลาบลานะครับกับ
เอาลองอีกลองอีกทีนึงเอาสไลด์มันก็จะทำให้สีกระจายออกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะ
โอ้คุณสมบัตินี้มันหมายความว่ายังไงอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้ไหม
คือถ้า คือถ้ามันถ้ามันปล่อยนานๆดูนะครับมันจะเป็นเหมือนอันนี้ที่ผมทำไว้นานแล้วนะ
อืม อืมอันนี้ทำไม่นานแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบ
โอ้ย
รวมตัวกัน
สีรวมตัวกันนะคุณผู้ชม
ทีนี้ถ้ามันไม่รวมตัวกันก็เอาเอาเอาลองเอาสไลด์อีกรอบหนึ่งสิสไลด์ มันจะมันจะดิ้นไหม
มันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันใส่สไลด์แล้วใส่ใส่
โอ้มันขาดคุณสมบัติแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วใส่เลยนะครับเพราะว่าสไลด์ไปผสมกับนั้นเรียบร้อยแล้ว
โอเค อืมแล้วมันอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ว่า
มันจะไม่ได้
จำไม่ได้แล้วเอาการทดลองนี้มาจากไหนในโรงเรียน
โรงเรียนครับ
โอ้ ก็โอเคนะครับพี่มาวินมาเสนอ
วันนี้เราจะทำอย่างอื่นด้วยไม่ใช่แค่นี้นะครับ
ทำอะไรบ้างล่ะ
ผมขอคิดก่อน
คิดเนี่ยเอาลองคิดดูจะได้เสนอท่านผู้ชมถูก
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมทำสำหรับคนที่เพิ่งเดี๋ยวผมเอานี้ไปแช่แข็งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง
แป๊บหนึ่งมา ไป แช่แข็ง แช่อัศวินสีส้มนะฮะก็คืออัศวินสีส้มของฮอลแลนด์นะครับ ทีมชาติฮอลแลนด์อ่ะนะครับขอบคุณท่านผู้ชมอ่ะ เอาอย่างงี้ทีนี้เราเริ่มการทดลองอีกรอบหนึ่งไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวรอคุณผู้ชมมาก่อนนะ
ก่อนนี้ท่านผู้ชมมีหนึ่งร้อยสามสิบห้าท่านหรือเปล่าโอ้มีคนสามท่านนะครับมีสามคน ท่านผู้ชมสามคนนะครับก็โอเคนะฮะ ก็ประสบความสำเร็จตาม ตามสมควรนะครับอันนี้เสร็จแล้วก็เอาเอามาเนี่ยเออจะได้ผู้ชมจะได้มองเห็น